The International Lawyer เพราะกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัว มารู้จักกฎหมายระหว่างประเทศผ่านนักกฎหมายระหว่างประเทศ พวกเขาทำอะไร พูดอะไร คิดยังไง แล้วคุณจะไม่เพียงเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศมากขึ้น แต่จะรักนักกฎหมายระหว่างประเทศแน่นอน
ช่วง International Law in Theory เนื้อหาวิชาการกฎหมายระหว่างประเทศ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The International Lawyer แล้ววันนี้นะคะเราอยู่ที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย ทุกสนธิสัญญาจะต้องมาเก็บที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะคะ แล้วอยากทราบไหมคะว่าก่อนที่เขาจะไปลงนามสนธิสัญญาเขาทำอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มแนะนำอุปกรณ์และวิธีในการทำสนธิสัญญา เรามาเรียนรู้พื้นฐานทั่วไปเรื่องสนธิสัญญากันก่อนนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าสนธิสัญญาคืออะไร ตามข้อ สอง เอ ของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญา คศหนึ่งเก้าหกเก้า กำหนดไว้ว่าสนธิสัญญาหมายถึงความตกลงระหว่างประเทศที่อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายระหว่างประเทศที่จัดทำขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่ในตราสารฉบับเดียวหรือหลายฉบับและไม่ว่าจะมีชื่อเรียกว่าอะไรก็ตาม โดยองค์ประกอบของสนธิสัญญาตามอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญา คศหนึ่งเก้าหกเก้า มีอยู่สี่ประการ นั่นคือ ประการแรก ทำขึ้นระหว่างรัฐกับรัฐ หรือรัฐกับองค์การระหว่างประเทศ หรือระหว่างองค์การระหว่างประเทศด้วยกันเอง ประการที่สอง ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร ประการที่สาม จะต้องอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายระหว่างประเทศ และประการที่สี่ จัดทำขึ้นเป็นฉบับเดียว หรือสองฉบับ หรือหลายฉบับประกอบกันก็ได้ และไม่ว่าจะมีชื่อเรียกว่าอะไรก็ตาม ประเภทของสนธิสัญญามีอยู่สองประเภท คือ หนึ่ง สนธิสัญญาทวิภาคี และ สอง สนธิสัญญาพหุภาคี โดยตัวอย่างของสนธิสัญญาทวิภาคี อาทิ สนธิสัญญาว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการ สนธิสัญญาว่าด้วยความร่วมมือด้านการค้า สนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน และสนธิสัญญาว่าด้วยการโอนตัวผู้ต้องคำพิพากษาและความร่วมมือในการบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษาในคดีอาญา และสนธิสัญญาพหุภาคี อาทิ ASEAN Convention on Counter-Terrorism, ASEAN Trade in Goods Agreement, the ASEAN Comprehensive Investment Agreement และ ASEAN Framework Agreement on Services อีกทั้งยังมี Arms Trade Treaties และ ยู เอ็น Convention เช่น United Nations Convention Against Corruption โดยนี่คือรูปตัวอย่างพิธีลงนามสนธิสัญญาทวิภาคี ไทย ฝรั่งเศส เรื่องการยกเว้นการตรวจลงตราซึ่งกันและกันสำหรับการพำนักระยะสั้นแก่ผู้ถือหนังสือเดินทางราชการ ภาพถัดมาคือ พิธีลงนามสนธิสัญญาพหุภาคี เรื่องการห้ามอาวุธนิวเคลียร์ แล้วทุกคนทราบไหมคะว่า ประเทศไทยใช้ระบบกฎหมายแบบใด ประเทศไทยใช้ระบบทวินิยม Dualism ซึ่งเป็นระบบที่กฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายภายในแยกกัน ซึ่งจะต้องมีการอนุวัติการ implementation เสียก่อนจึงจะบังคับใช้ได้ ซึ่งระบบทวินิยมนี้แตกต่างจากระบบเอกนิยม Monism ที่มองว่ากฎหมายภายในและกฎหมายระหว่างประเทศไม่ได้แยกจากกัน เพราะต่างเป็นกฎหมายและอยู่ในระบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นประเทศที่ใช้ระบบเอกนิยมไม่ต้องออกกฎหมายอนุวัติการเป็นกฎหมายภายในก่อนจะมีการบังคับใช้ อาทิเช่น ประเทศเยอรมนี ประเทศเบลเยียม และประเทศฝรั่งเศส ที่ใช้ระบบเอกนิยม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะก็มาดูอุปกรณ์ในการจัดพิมพ์ความตกลงและการลงนามความตกลงกันค่ะสำหรับความตกลงที่เป็นสนธิสัญญาหรือหนังสือสัญญาตามรัฐธรรมนูญไทยนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยค่ะที่จำเป็นคือนี่ค่ะ กระดาษลายไทย เมื่อเราได้ Final Agree Text ของจากคู่ภาคีแล้วนะคะ ก็ให้ส่งมาที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย แล้วเดี๋ยวเราจะตีพิมพ์ให้ค่ะบนกระดาษลายไทย แล้วอุปกรณ์ต่อไปที่จำเป็นนะคะ คือนี่ค่ะ กล่องใส่สนธิสัญญา ปกใส่สนธิสัญญา และริบบิ้นลายธงชาติไทยค่ะ และสติกเกอร์สีแดงเราจะปั๊มตาครุฑนะคะ ด้วยเครื่องนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรก วาดรูบนกระดาษลายไทย จำนวน สาม รู เมื่อได้ทำการจัดหน้าความตกลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำความตกลงที่จัดพิมพ์แล้วนั้นมาเข้าเล่ม โดยเจาะรูที่กระดาษสามรูตามรูปแบบของปกสนธิสัญญา นำริบบิ้นมาร้อย โดยร้อยริบบิ้นเข้ารูด้านล่างและด้านบนของกระดาษลายไทย โดยให้วัดขนาดความยาวของริบบิ้นให้เท่ากัน พลิกหน้าสุดท้ายของความตกลงเพื่อทำการร้อยริบบิ้นเข้ารูตรงกลางพร้อมกันทั้งสองเส้น จัดริบบิ้นให้สวยงาม พร้อมทั้งดึงริบบิ้นให้ตึง แต่ต้องพลิกหน้าความตกลงให้ลงน้ำได้ จากนั้นพลิกกลับมาที่หน้าแรกของความตกลง แบ่งริบบิ้นเป็นสองข้างเพื่อทำการผูก ผูกริบบิ้นหนึ่งทบ จัดริบบิ้นให้สวยงาม ดึงริบบิ้นให้ตึง นำหางริบบิ้นมาไว้ทางซ้าย ตัดริบบิ้นให้สวยงาม หากขนาดของริบบิ้นมีความยาวมากกว่าปกของสนธิสัญญา ให้มีความยาวมากกว่าปกของสนธิสัญญาประมาณ สิบ เซนติเมตร ตรวจสอบหน้าความตกลงให้เรียบร้อย และจัดริบบิ้นให้สวยงาม เพื่อทำการประทับครั่ง หรือติดสติกเกอร์สีแดงตราครุฑในขั้นตอนสุดท้าย นำความตกลงที่พิมพ์แล้วมาเข้าปกสนธิสัญญาที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย ความตกลงหนึ่งฉบับใช้ปกสนธิสัญญาพร้อมกล่องหนึ่งชุด ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการลงนามสนธิสัญญา เรามีทิปส์เล็กน้อยในการทำสนธิสัญญามาให้ทุกคนได้ฟังกันครับ เมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงกันและได้ร่างสุดท้าย หรือ Final Agreed Text ของความตกลงนั้นๆแล้ว หากความตกลงจัดทำขึ้นเป็นคู่ฉบับหลายภาษา เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาต่างประเทศอื่นๆ จะต้องส่งไฟล์คู่ฉบับภาษาไทยให้ภาคีอีกฝ่ายหนึ่ง และภาคีอีกฝ่ายหนึ่งนั้นต้องส่งไฟล์คู่ฉบับภาษาของตนให้ฝ่ายไทยด้วยเช่นกัน สำหรับการเทียบร่างความตกลงและการพิมพ์กระดาษในสนธิสัญญาต่อไป จะมีการเชิญเจ้าหน้าที่สถานทูตมาเพื่อเทียบร่างความตกลงของทั้งสองฝ่ายว่ามีความถูกต้องตรงกันและไม่มีการสะกดคำผิด โดยเฉพาะร่างภาษาอังกฤษ ซึ่งจะถือเป็นเกณฑ์ในกรณีการตกลงหลายภาษา หรือเมื่อมีความแตกต่างในการตีความ กรณีทำในต่างประเทศ ณ กระทรวงการต่างประเทศ ประเทศเจ้าภาพจะเป็นฝ่ายเชิญเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตไป ตกลงในเรื่องของพิธีการว่าจะมีการกล่าวสุนทรพจน์ หรือมีการแลกของขวัญกันหรือไม่ หากจัดทำหลายภาษา ต้องพิมพ์ทุกภาษาลงบนกระดาษความตกลง นำความตกลงที่พิมพ์แล้วมาเข้าปกสนธิสัญญาที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย โดยความตกลงที่จัดทำหลายภาษา เช่น ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ต้องพิมพ์ทั้งสามภาษาใส่ในปกสนธิสัญญาเล่มเดียวกัน โดยเรียงลำดับจาก หนึ่ง ภาษาไทย สอง ภาษาต่างประเทศ สาม ภาษาอังกฤษ สำหรับความตกลงของภาคีอีกฝ่ายหนึ่ง จะพิมพ์ลงบนกระดาษสนธิสัญญาที่อีกฝ่ายเตรียมมา กล่าวคือ ต่างฝ่ายต่างพิมพ์ลงบนกระดาษของตนเอง
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในพิธีลงนามนะคะ นี่ค่ะ แผ่นรองค่ะ การลงนามนะคะ และปากกาการลงนาม ส่วนอันนี้ค่ะ คือที่ซับหมึก เผื่อเวลาเซ็นแล้วมีหมึกเลอะอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะใช้ซับหมึกค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ธงตั้งโต๊ะ และธงใหญ่ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ อี พี นี้ ขอตัวไปร่วมพิธีการลงนามก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกียรติกันดาเจรนัย นักศึกษาฝึกงานจากกลุ่มวิชาการและสารนิเทศกฎหมายระหว่างประเทศ ของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายค่ะ ท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่า ทุกวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก หรือภาษาอังกฤษคือ World Environment Day เพื่อสร้างความตระหนักและการตื่นตัวต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมทั่วโลก รวมทั้งปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับทุกคนอีกด้วยค่ะ แถมในปีนี้ องค์การสหประชาชาติยังได้จัดแคมเปญ Beat Plastic Pollution เพื่อมุ่งเน้นถึงการแก้ไขปัญหามลพิษ ที่เกิดจากการผลิตพลาสติกเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิต และการเผาพลาสติกจำนวนมากนั่นเองค่ะ จริงๆ แล้ววันที่สหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมในทุกๆ ปี ยังมีอีกหลายวันเหมือนกันนะคะ ทั้งวันมหาสมุทรโลก หรือภาษาอังกฤษคือ World Ocean Day ซึ่งตรงกับวันที่ แปด มิถุนายน โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทะเลกันมากยิ่งขึ้น และวันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและฝนแล้งของโลก หรือภาษาอังกฤษคือ World Day to Combat Desertification and Drought ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เพื่อให้ทั่วโลกตระหนักถึงความเสี่ยงและผลกระทบจากการใช้ประโยชน์ที่ดินที่มากเกินไปและอย่างไม่เหมาะสม จนเกิดการเสื่อมโทรมของดินนั่นเองค่ะ แม้เป็นเรื่องที่บังเอิญมากเลยนะคะ ที่ทั้งสามวันนี้อยู่ในเดือนมิถุนายนกันทั้งหมดเลย ดังนั้นในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงสนธิสัญญาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมใน สาม ประเด็นหลักๆ ซึ่งทั่วโลกให้ความสำคัญกันนะคะ นั่นก็คือปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประเด็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพ และปัญหาของเสียมลพิษและสารเคมีอันตรายค่ะ สำหรับสนธิสัญญาซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มีสนธิสัญญาหลักที่สำคัญ เริ่มจากกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือภาษาอังกฤษคือ United Nations Framework Convention on Climate Change ซึ่งเป็นกรอบอนุสัญญาที่จัดทำขึ้น เพื่อรักษาความเข้มข้นของปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ให้ระบบนิเวศเกิดความสมดุล และมีมาตรการจัดการ ไม่ให้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร และการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ซึ่งประเทศไทยได้ให้สัตยาบันเข้าร่วมเป็นภาคี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ สนธิสัญญาฉบับต่อไปก็คือ พิธีสารเกียวโต หรือภาษาอังกฤษคือ Kyoto Protocol ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอุตสาหกรรม โดยให้ลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งประกอบไปด้วย คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ ซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ ก๊าซในกลุ่มไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน และเปอร์ฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งก๊าซเหล่านี้ค่ะ มักเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม การเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ ตลอดจนกิจกรรมการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้เชื้อเพลิงจากการใช้รถยนต์ การกำจัดขยะมูลฝอยที่ผิดวิธี และในบางครั้งสารบางชนิดก็อยู่ในอุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างกลุ่มก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งถูกนำมาใช้อยู่ในเครื่องปรับอากาศ สเปรย์ ตู้เย็น และน้ำยาดับเพลิงเป็นต้นค่ะ สำหรับพิธีสารเกียวโตนะคะ ประเทศไทยเราได้ให้สัตยาบันเข้าร่วมเป็นภาคี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปฉบับที่สามนะคะ ความตกลงปารีส หรือภาษาอังกฤษคือ Paris Agreement ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก กำหนดมาตรการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้เพิ่มขึ้นจนเกินกว่าที่กำหนด รวมถึงกำหนดมาตรการการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเพิ่มความสามารถในการฟื้นตัวจากผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งประเทศไทยได้ให้สัตยาบันเข้าร่วมเป็นภาคี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ และท้ายสุดสำหรับประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในวันนี้คือ เมื่อสักครู่เราได้พูดคุยถึงสนธิสัญญาซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งให้ความสำคัญกับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่จะก่อให้เกิดการทำลายชั้นบรรยากาศของโลกเรานะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงสนธิสัญญาที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพกันค่ะ สนธิสัญญาซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพ วันนี้ขอพูดถึงสี่อนุสัญญาค่ะ เริ่มจากอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทรายและความแห้งแล้ง โดยเฉพาะในทวีปแอฟริกา หรือภาษาอังกฤษคือ United Nations Convention to Combat Desertification in those countries experiencing serious drought and desertification, particularly in Africa ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการแปรสภาพเป็นทะเลทราย โดยการสร้างระบบเตือนภัยล่วงหน้า การจัดเตรียมแผนความมั่นคงทางอาหารอย่างเหมาะสม และเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการแก้ไขปัญหาความแห้งแล้ง ซึ่งประเทศไทยได้ให้สัตยาบันเข้าร่วมเป็นภาคี เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ซึ่งอนุสัญญานี้มีบทบาทมากในทวีปแอฟริกา ดังนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่คุ้นหูสำหรับเราเท่าไหร่นัก แต่ท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่า ปัญหาทะเลทรายและภาวะภัยแห้งแล้ง ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อทุกภูมิภาคทั่วโลก และองค์การสหประชาชาติก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ ถึงขนาดที่ว่าสมัชชาใหญ่แห่งองค์การสหประชาชาติ ได้ประกาศให้ทุกวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านปัญหาภัยแล้งและฝนแล้งของโลก เพื่อให้ทั่วโลกตระหนักถึงความเสี่ยงและผลกระทบ จากการใช้ประโยชน์ที่ดินที่มากเกินไปและอย่างไม่เหมาะสม จนเกิดการเสื่อมโทรมของผืนดินค่ะ ฉบับต่อไปนะคะ อนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ หรือภาษาอังกฤษคือ Convention on Biological Diversity อนุสัญญานี้ค่ะ จัดทำขึ้นเพื่ออนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ การใช้ประโยชน์จากองค์ประกอบความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืน และการแบ่งปันผลประโยชน์ที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรพันธุกรรมอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม และประเทศไทยก็ได้ให้สัตยาบันเป็นภาคี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ เมื่อพูดถึงเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพแล้ว ก็ต้องพูดถึงเรื่องพันธุ์พืชและสัตว์นะคะ อนุสัญญาที่สำคัญในเรื่องนี้คือ อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ หรือภาษาอังกฤษคือ Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora โดยจัดทำขึ้นเพื่อควบคุมการค้าสัตว์ป่าและพืชป่า กำหนดมาตรการในการบังคับใช้ตามอนุสัญญา โดยมิให้มีการค้าสัตว์ป่าและพืชป่า รวมทั้งมีการควบคุมตรวจสอบการค้าสัตว์ป่าและพืชป่า และมีการขนส่งที่ปลอดภัย ซึ่งประเทศไทยได้ให้สัตยาบันเข้าร่วมเป็นภาคี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพ ที่จะมาเล่าในวันนี้ก็คือ อนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติของโลก หรือภาษาอังกฤษคือ Convention Concerning the Protection of the World Cultural and Natural Heritage ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อจัดทำแผนแม่บทในการจัดการมรดกทางวัฒนธรรม การแสวงหาแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติที่สำคัญ รวมทั้งมีการกำหนดมาตรการที่เหมาะสม เพื่อรับผิดชอบ ดูแล คุ้มครองวัฒนธรรมและธรรมชาติ และละเว้นการดำเนินการใดโดยเจตนา ที่จะทำลายมรดกโลกทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติ ซึ่งประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นภาคี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ นอกจากสนธิสัญญาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการอนุรักษ์แหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพแล้ว ปัญหาการกำจัดขยะและของเสียก็เป็นสิ่งสำคัญที่ควรจัดการอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ และนั่นก็ทำให้เรามาสู่หัวข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ คือสนธิสัญญาเกี่ยวกับการจัดการของเสีย มลพิษ และสารเคมีอันตรายค่ะ สนธิสัญญาซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเกี่ยวกับการจัดการของเสีย มลพิษ และสารเคมีอันตราย วันนี้จะขอพูดสี่อนุสัญญาที่สำคัญนะคะ เริ่มจากอนุสัญญาบาเซล ว่าด้วยการควบคุมการเคลื่อนย้ายข้ามแดน และการกำจัดซึ่งของเสียอันตราย หรือภาษาอังกฤษคือ Basel Convention on the Control of Transboundary Movements of Hazardous Waste and Their Disposal ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อควบคุมการนำเข้า ส่งออก และนำผ่านของเสียอันตรายให้เกิดความปลอดภัย ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย รวมทั้งป้องกันการขนส่งที่ผิดกฎหมาย และช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการจัดการของเสียอันตราย ซึ่งประเทศไทยได้ให้สัตยาบันเข้าร่วมเป็นภาคี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ อนุสัญญาฉบับต่อมาคือ อนุสัญญารอตเตอร์ดัม ว่าด้วยกระบวนการแจ้งข้อมูลสารเคมีล่วงหน้า สำหรับสารเคมีอันตราย และสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชและสัตว์บางชนิด ในการค้าระหว่างประเทศ หรือภาษาอังกฤษคือ Rotterdam Convention on the Prior Informed Consent Procedure for Certain Hazardous Chemicals and Pesticides in the International Trade ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อการส่งเสริมความร่วมมือและรับผิดชอบระหว่างประเทศ ในการค้าสารเคมีอันตรายบางชนิด รวมทั้งปกป้องสุขภาพอนามัยของมนุษย์และสิ่งแวดล้อม จากอันตรายของสารเคมี และส่งเสริมการใช้สารเคมีอย่างไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งประเทศไทยได้ภาคยานุวัตรเป็นภาคี เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ อนุสัญญาฉบับที่สาม คือ อนุสัญญาสตอกโฮล์มว่าด้วยสารมลพิษที่ตกค้างยาวนาน หรือภาษาอังกฤษคือ Stockholm Convention on Persistent Organic Pollutants ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อคุ้มครองสุขภาพอนามัยของมนุษย์และสิ่งแวดล้อม โดยการลดและเลิกการผลิต การใช้ และการปลดปล่อยสารมลพิษที่ตกค้างยาวนาน ซึ่งเป็นกลุ่มสารประกอบอินทรีย์ซึ่งย่อยสลายได้ยาก มีคุณสมบัติเป็นพิษต่อมนุษย์และสัตว์ ตกค้างยาวนาน สะสมในสิ่งมีชีวิต และสามารถเคลื่อนย้ายได้ไกลในสิ่งแวดล้อม ซึ่งประเทศไทยได้ให้สัตยาบันเข้าร่วมเป็นภาคี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ และฉบับสุดท้ายเกี่ยวกับการจัดการของเสียมลพิษและสารเคมีอันตราย ที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ อนุสัญญามินามาตะว่าด้วยปรอท หรือภาษาอังกฤษคือ Minamata Convention on Mercury ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อจัดทำแผนจัดการระดับชาติในการควบคุมการปล่อยปรอทสู่แห่งน้ำและดิน การเก็บกากปรอทอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และการจัดการพื้นที่ที่ปนเปื้อนปรอทให้เกิดความปลอดภัยต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ซึ่งประเทศไทยได้ภาคยานุวัตรเป็นภาคี เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้สนธิสัญญาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับปัญหาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพ และการแก้ไขปัญหาของเสียมลพิษและสารเคมีอันตรายแล้วนะคะ ซึ่งก็ล้วนต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการพัฒนาสภาพแวดล้อมของโลกให้ดียิ่งขึ้น และเกิดความยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จบไปแล้วสำหรับรายการในวันนี้ The International Lawyer ติดตามรายการครั้งต่อไปทางคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ ทุกวันพุธ เวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมง และทางช่องวิทยุ Saranrom ใน YouTube ติดตามองค์ความรู้และกิจกรรมดีๆของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายทางเว็บไซต์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรีตี้ส์ ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ และอย่า